เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้หญิงที่สวยที่สุดบนเวที และสวยที่สุดในประเทศไทยถึงสองคนปรบมือดังต้อนรับเธอสองคนครับกับคุณมีนาและคุณอุ้มทวีพร
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าด้อมมีนเบฟมาแรงมาก ต้องขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand Thailand นะครับคุณอุ้มแล้วก็น้องมีนานะครับ Miss Grand นครราชสีมาแล้วก็รองอันดับห้า Miss Grand Thailand วันนี้ในช่วงนี้ขออนุญาตพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับถึงความรู้สึกที่ได้กลับมาเยือนเวทีนี้ Miss Grand นครราชสีมาอีกหนึ่งปีเชิญคุณอุ้มครับ
อ่าถ้าถามอุ้มนะคะ ครั้งนี้คือครั้งแรกค่ะ ที่มาร่วมงาน ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็เคยอยากจะมาตอนที่เพื่อนเราอำลาตำแหน่ง แต่ว่าเราก็ติดภารกิจติดหน้าที่ติดงานก็เลยไม่ได้มาวันนี้ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าชาวโคราชทุกคนน่ารักมากไหนขอเสียงกรี๊ดมีนเบฟโอเคชื่นใจแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เขาเรียกว่ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับสำหรับด้อมมินเบฟแต่วันนี้เนี่ยมาแพ็คคู่เลย มีนาบ้างไงบ้างครับ ปีนี้กลับมาที่เวทีมิสแกรนด์นครราชสีมาอีกหนึ่งปี
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเพราะว่าก็จะมีแฟนคลับที่เขาแฟนคลับหนูที่อยู่โคราชก็เยอะ ซึ่งเขาก็จะรอคอยกันมากๆว่าเมื่อไหร่จะมาโคราชอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้มาก็ดีใจ เพราะว่ารู้ว่าก็มีคนรอเราอยู่เยอะค่ะ
โอเค นี่คือความรู้สึกของเธอทั้งสองคนนะครับไหนๆวันนี้รุ่นพี่มาแล้วให้คำแนะนำกับน้องๆนิดนึงครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยในรอบ Evening Gown Competition แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ไปพบกับพวกเขาในรอบ speech และการตอบคำถาม แนะนำหน่อยครับในฐานะรุ่นพี่มิสแกรนด์ครับ
ค่ะสำหรับในฐานะที่อุ้มเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะคะ อุ้มรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวัน final แล้วมันเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันเพื่อชิงมงกุฎเพื่อที่จะเข้าไปร่วมประกวดในเวทีระดับประเทศ อุ้มรู้สึกว่าอยากให้ enjoy moment มากกว่าค่ะ ไม่อยากให้เครียด เพราะว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว ดังนั้นในรอบต่อๆไปเนี่ยก็คือรวมไปถึงในรอบของการตอบคำถาม อยากจะให้ใช้สติไตร่ตรองฟังคำถาม แล้วก็ประมวลคำตอบออกมาดีๆนะคะ อย่าไปมัวจมอยู่กับอดีตว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เดินแบบนี้วะทำไมเราไม่หมุนแบบนั้นทำไมเราสะดุดสะดุดนี่กรรมการไม่ชอบเราแน่เลย ไม่เกี่ยวเลยค่ะ มันอยู่ที่ความมั่นใจ มันอยู่ที่การตระหนักรู้ของเราว่าเรามาเพื่อต้องการที่จะทำอะไรอยู่ และเราต้องการอะไรจริง ๆ ถ้าวันนี้เวทีนี้ไม่ใช่ เราไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ถ้าเรามี mindset แล้วก็ความต้องการที่แน่วแน่ว่าเฮ้ยเราอยากจะมงนะเราอยากเข้าไปในเวทีระดับประเทศไปต่อค่ะความพยายามไม่เคยทรยศใครแน่นอนถ้าเรามีจิตใจที่ตั้งมั่นมากพอค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณมินาครับ เชิญครับ แนะนำรุ่นน้องหน่อยครับ ในฐานะของรุ่นพี่บนเวทีนี้ และก็รุ่นพี่บนเวทีระดับประเทศครับ
ก็ถ้าแนะนำตอนนี้เลยก็อยากบอกให้เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ารอบต่อไปก็จะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายแล้วไม่อยากให้ฟังเสียงคนต่างๆที่มาแนะนำทุกอย่างใส่ข้อมูลใส่หัวเรานะเวลาเนี้ยอยากให้เลือกสิ่งที่รู้สึกว่าฉันเดินแบบเนี้ยเป็นตัวเองมากที่สุด อย่าไปฟังว่าแบบใครบอกว่าทำอย่างนั้นสิทำแบบนี้ทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยให้เราไตร่ตรองดูอีกทีว่ามันใช่ตัวตนเราหรือเปล่าเราถนัดหรือเปล่าค่ะแล้วมันจะออกมามั่นใจมากที่สุดค่ะ
นี่คือคำแนะนำที่ดีกับรุ่นพี่นะครับที่ได้ผ่านเวทีมามากมายเหลือเกิน คุณอุ้มครับในฐานะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแน่นอนว่ากว่าคุณอุ้มจะเดินทางมาถึงมงกุฎสีทองแบบนี้สวยๆแบบนี้ แน่นอนว่าต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆ ให้กำลังใจน้องๆหน่อย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อก็ดี หรือน้องๆที่กำลังจะได้เข้าสู่สังเวียนบนเวทีในการตอบคำถามในรอบหน้า ให้กำลังใจน้องๆหน่อยครับ
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะที่อยู่ด้านหลังไม่ว่าคุณจะเข้ารอบผ่านเข้ามารอบลึกขนาดไหนการที่แพ้มันไม่ได้หมายความว่ามันวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตค่ะหาความตั้งใจถามเป้าหมายของตัวเองให้ดีที่สุดจับมันให้แน่นแล้วเดินไปให้ถึงค่ะกว่าที่อุ้มจะมายืนอยู่ตรงนี้เวลานี้อุ้มผ่านเรื่องราวมากมายจริงๆแต่อุ้มก็บอกตัวเองเสมอว่าอุ้มจะไม่หยุดค่ะอุ้มเปรียบตัวเองเหมือนเป็นนาฬิกาค่ะมันจะหยุดเดินต่อไปข้างหน้าก็ต่อเมื่อมันถ่านหมดหรือว่ามันตายมันก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะค่ะอยากให้สู้ค่ะแบบอย่าเอาอย่าเอาความเสียใจมาทิ้งวันนี้ในเมื่อเราไม่ประสบความสำเร็จความสำเร็จมันเป็นมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราเต็มที่กับมันค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับคำแนะนำที่ดีกำลังใจที่ดีจากรุ่นพี่เดี๋ยวเชิญคุณมีนาครับกำลังใจที่จะมอบให้กับน้องๆครับที่ไม่ได้ไปต่อก็ดีหรือว่าที่กำลังจะเข้าสู่บนเวทีในรอบตอบคำถามส่งกำลังใจได้เลยครับ
ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมานะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันเป็นความฝันของคุณจริงๆ เชื่อว่ากลับไปพัฒนาแล้ววันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราได้เหมือนกันค่ะ อย่าท้อค่ะ
ขอบคุณมากครับและท้ายที่สุดนะครับให้ทั้งสองท่านได้ฝากผลงานครับเพื่อที่จะให้ด้อมติดตามแล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มแบบนี้เรียนเชิญเลยครับคุณอุ้มและคุณมีนาครับ
ค่ะก็อ่า ละครพรชีวันค่ะ ตอนนี้ทางช่องสามก็ใกล้จะจบแล้วยังตามดูกันได้นะคะ ตัวละครดารายังออกมาอีกนิดนึง แล้วก็ต่อไปวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นต่อนะคะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ และในอนาคตก็กำลังจะมีหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ซีรีส์ค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนในตัวในใน part ของอุ้มนะคะ ก็อยากให้รอติดตามนะคะ ซีรีส์ของเราสองคนนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้แน่นอนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนใน part ต่างๆ ในงานต่างๆ หรือบทบาทหน้าที่ต่างๆ ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเธอทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณอุ้มและคุณมีนา ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยนะครับสำหรับในช่วงนี้ต้องบอกว่าเธอยังคงอยู่นะครับ เพื่อที่ส่งกำลังใจให้กับน้องๆด้านหลังเวที เพื่อที่จะได้ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมิสแกรนด์นครราชสีมา และก็ครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปพร้อมๆกัน แสดงความยินดีกับเธอด้วยนะครับ เอมมี่ วิรัญญาเบอร์รี่ Miss Grand United Kingdom สองพันยี่สิบสี่ ช่วงนี้เชิญชม วี ที อาร์ ผู้สนับสนุนหลักของเราครับกับ Milkshake.